สวัสดีครับช่างแล็กนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้หลักการทำงานของบอร์ดMPPT ที่อยู่ในเครื่อง Hybrid Inverter หลาย ๆ รุ่นนะครับ บอร์ดแบบนี้นะครับมันก็จะอยู่ในตระกูลเครื่อง Hybrid ที่เป็นตระกูล High Volt เกือบทุกรุ่นหลักการทำงานจะคล้าย ๆ กันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดูหลักการทำงานเชิงลึกกัน ว่ามันทำงานยังไงหน้าที่มันคืออะไรนะครับหากเรารู้แล้วนะครับ มันก็อาจจะทำให้เราใช้งานเครื่องไฮบริดตระกูลไฮโวลต์เนี่ยได้มีประสิทธิภาพได้ทนทานมากขึ้นนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมได้แกะวงจรลงในไวท์บอร์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พยายามนะครับแกะวงจรให้มันใกล้เคียงกับความเป็นจริงได้มากที่สุด ถึงจะไม่เป๊ะแต่รับรองน่าจะดูเข้าใจแน่นอนนะครับ เดี๋ยวบอร์ดจริงวางไว้ก่อนนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ไล่กันตั้งแต่ Input เลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นแรงดัน Input ที่ได้มาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เครื่องไฮบริดตระกูลไฮโวลต์เนี่ยนะครับเราจะรู้กันนะครับ มันรองรับแรงดันตั้งแต่ 100 นะครับ 120 โวลต์ถึง 500 โวลต์นะครับ แต่ recommend ใช้งานนะครับ แนะนำให้ใช้งานประมาณ 300 โวลต์ถึงนะครับ 400 โวลต์ นะครับ อันนี้คือที่ผมแนะนำให้ใช้งานนะครับ ประมาณนี้พอนะครับ ไม่ต้องตะบี้ตะบันถึง 500 โวลต์นะครับ เดี๋ยวVOC เกินเนี่ยคาปามันจะระเบิดนะครับ แล้วก็ไม่ควรที่จะต่ำกว่า 300 โวลต์นะครับทำไมถึงบอกว่าไม่ควรต่ำกว่า 300 โวลต์นะครับ เดี๋ยวดูวงจรไปดูหลักการทำงานไปนะครับ เดี๋ยวก็น่าจะเข้าใจว่าทำไมเราไม่ควรใช้แรงดัน Input ที่ต่ำมากๆ นั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้มาดูหลักการทำงานของมันนะครับ หลักการทำงานของบอร์ดทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับ มันก็จะทำหน้าที่ไม่ว่าแรงดัน Input จะเข้าเท่าไหร่นะครับ หน้าที่ของบอร์ดตัวนี้นะครับ ของบอร์ดตัวนี้ก็คืออัพแรงดันขึ้นนะครับ ให้เป็น 400 โวลต์นะครับไม่รู้จะหลุดเฟรมไหมนะนี่ นะครับ เข้าเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ มันจะอัพแรงดันขึ้นเป็น 400 โวลต์นะครับ 400 โวลต์ตรงนี้เอาไปไหนนะครับ 400 โวลต์ก็เอาเข้าสู่กระบวนการแปลงจาก DC High Volt ให้กลายเป็น AC 220 โวลต์ให้เราได้ใช้งานนั่นเองนะครับ หลักการก็มีแค่นี้นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ จากไฟที่มาจากแผงปุ๊บนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เข้ามานะครับ 200 โวลต์แล้วกัน 200 โวลต์นะครับเราต้องจำจุดนี้ไว้ก่อนนะครับ เข้าเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ ต้องออก 400 โวลต์นะครับมันต้องการ 400 โวลต์ไปใช้งานนะครับทีนี้ตัวอย่างนะครับเข้ามา 200 นะครับมันก็จะผ่านกระบวนการผ่าน L ปุ๊บนะครับเข้ามานะครับฟิลเตอร์ด้วย capa filter filter จุดแรกนะครับฝั่งเข้านะครับออกจาก L ก็มาฟิลเตอร์อีกทีนึงนะครับจากนั้นนะครับไฟขั้วลบเนี่ยนะครับมันจะวิ่งตรงนะครับวิ่งตรงออก output เลยนะครับส่วนไฟขั้วบวกนะครับนี่ผ่านนะครับตรงนี้เป็น CT วัดกระแสนะครับนะจุดนี้เป็นเซ็นเซอร์วัดกระแสนะครับจุดนี้ก็จะวัดกระแสที่ใช้งานกับบอร์ด MPPT รายงานสู่บอร์ด control โดยตรงนะครับ ผ่านจุดวัดกระแสแล้วนะทีนี้ผ่านจุดวัดกระแสมาทีนี้ผ่านขดลวดนะครับขดลวด L นะครับตรงนี้จะทำหน้าที่ boost ไฟขึ้นนะครับเดี๋ยว boost ยังไงเดี๋ยวมาดูกันพอผ่านขดลวด L นะครับก็เข้ามาสู่ขากลางของ IGBT นะครับตรงนี้เป็น IGBT นะนี่ เข้าขา drain ของ IGBT จากนั้นนะครับก็วิ่งตรงมานะครับเข้าขาหนึ่งของไดโอดออกนะครับก็เข้า ออกจากไดโอดนะครับก็ยิงตรงสู่ output นะครับ แล้วก็จะมี capa ตรงนี้เป็น capa 400 โวลต์อีกจุดหนึ่งนะครับทำหน้าที่ กักเก็บแรงดันกระแสนั่นเองนะครับนี่หลักการง่ายๆแค่นี้นะครับเข้ามาจากฝั่งนู้นผ่านขดลวดฟิลเตอร์กรองสัญญาณรบกวนที่อยู่ในวงจรออกไปภายนอกนะครับผ่านขดลวดฟิลเตอร์มาปุ๊บผ่าน เซนเซอร์ผ่านเซนเซอร์วัดกระแสนะครับแล้วก็ผ่านขดลวด L นะครับผ่าน IGBT ผ่านไดโอดแล้วก็ออกสู่ output นะครับทีนี้มัน boost ไฟได้ยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูตัวจริงกันก่อนนะครับขดลวด L ตรงเนี้ย นะครับตรงเนี้ย ก็คือตรงนี้ ต้องบอกว่าตรงนี้ก็คือตรงนี้ นะครับขดลวดใหญ่ๆนี่แหละตรงนี้แหละคือพระเอกของเรานะครับทำหน้าที่ boost ไฟโดยนะครับ มัน boost แรงดันขึ้นได้ยังไงนะครับอย่างตัวอย่างเข้ามา 200 โวลต์นะครับเข้ามา 200 โวลต์ปุ๊บนะครับไอ้บอร์ด control เนี่ยมันจะตรวจสอบแรงดันขาเข้าอยู่ตลอดเวลาว่ามันเข้ามาเท่าไหร่นะครับสมมุติมันตรวจเจอ A เข้ามาแค่ 200 โวลต์แต่เราต้องการถึง 400 โวลต์บอร์ด control นะครับก็จะสั่ง IGBT ทำงานนั่นเองนะครับไฟที่เข้ามา 200 โวลต์ตรงนี้นะครับ เข้ามา 200 โวลต์ปื๊ดเข้ามานะครับผ่านขดลวดนะครับ IGBT ทำงานนะครับจาก 200 โวลต์นะครับ IGBT ทำงานมันจะเป็นการดึงขั้วบวก ลงกาวนะครับอย่างรวดเร็วนะครับตรงขั้วลบตรงนี้เป็นกาวนะครับลัดวงจรดึงขั้วบวกลัดวงจรกับขั้วลบอย่างรวดเร็วทำให้ขดลวด L ตรงนี้ มันเกิดสนามแม่เหล็กยุบตัวพองตัวทำให้มีการสะสมแรงดันในแกนนะครับถ้าใครนึกภาพไม่ออกให้นึกภาพเครื่องเขาเรียกอะไรการลักน้ำหรือเครื่องตะบันน้ำนะครับที่ทำการปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิดอยู่อย่างเงี้ยมันทำให้เกิดแรงดันสะสมภายในแกนบูทตรงนี้นะครับมันลัดวงจรลงกาวปึ๊กนะครับ แรงดันสะสมในขดลวดพอมันปล่อยแรงดันก็ทะลุผ่านไดโอดออกมา เอาพุทนั่นเองก็แค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็จะทำหน้าที่ IGBT ตรงเนี้ยก็จะทำหน้าที่ปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิดแบบนี้ด้วยความถี่สูงนะครับสูงแค่ไหนก็เรียกได้ว่าเป็นหมื่นครั้งต่อวินาทีนะครับแล้วแต่ความถี่ที่ใช้งานนะครับยิ่งแรงดัน Input น้อยนะครับIGBT ก็ยิ่งทำงานหนักมากขึ้นนั่นเองนะครับ ผมถึงแนะนำตั้งแต่ตอนแรกนะครับว่าทำไมเราไม่ควรใช้แรงดัน Input เนี่ยต่ำมากๆเพราะยิ่งแรงดัน Input ต่ำเท่าไหร่นะครับ IGBT ก็ยิ่งต้องทำงานหนักเท่านั้นนะครับเพราะว่าเราต้องการที่ 400 โวลต์ 400 โวลต์ตรงนี้นะครับมันจะ fix ตายตัวนะครับเข้าเท่าไหร่ก็แล้วแต่มันจะต้องการ boost ขึ้นให้เป็น 400 โวลต์ยิ่งเข้าน้อย IGBT ก็ยิ่งต้อง boost มาก ยิ่งเข้ามากนะครับ IGBT ก็ boost นิดเดียวประมาณนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม โดยหลักการทำงานของ IGBT เนี่ยเขาจะควบคุมความถี่แล้วก็ค่า duty cycle ของ IGBT ยิ่งความถี่สูงยิ่งเปิด duty cycle เยอะนะครับก็แสดงว่ามันความถี่ตรงนี้มันสูงขึ้นมันก็แสดงว่าปิดเปิดเร็วขึ้นยิ่งปิดเปิดเร็วขึ้นค่าแรงดันตกคร่อมตรงนี้ก็จะสะสมเยอะขึ้นเร็วขึ้นนะครับแรงดันก็เลยสามารถเพิ่มขึ้นได้จาก100กว่าโวลต์หรือ200โวลต์กลายเป็น400โวลต์ได้นั่นเองนะครับนี่เราจะเห็นได้ว่ายิ่งเราป้อนแรงดันต่ำ IGBT ก็ยิ่งจะทำงานหนักมากขึ้นนะครับทีนี้เราก็รู้แล้วใครที่ใช้เครื่องไฮบริดตระกูลไฮโวลต์นะครับก็แนะนำให้ต่อโวลต์สูงๆเข้าไว้นะครับให้อนุกรมแผงประมาณ 8-9 แผงหรือ 10 แผงในบางรุ่นนะครับสำหรับใครนะครับที่จะใช้เครื่องไฮบริดตระกูลไฮโวลต์เนี่ยนะครับที่ต้องเตรียมอย่างแรกเลยคือแผงนะครับแผงเตรียมไว้ก่อนเลยอย่างต่ำๆนะผมแนะนำ 6-8 แผงขึ้นไปนะครับบางคนเตรียมไว้แค่ 4 แผง 3 แผงก็ยังมี 3 แผงไม่ทำงานนะครับ 4 แผงขึ้นไปเริ่มทำงานแต่ไม่แนะนำให้ใช้ 4 แผงเนื่องจากว่าแรงดันเฉลี่ยเนี่ยของแผงโซลาร์เซลล์4 แผงมันจะได้มาแค่100ไปปลายเท่านั้นนะครับ160 170 180แล้วแต่ชนิดของแผงนะครับเห็นไหม ยิ่งเข้ามาน้อยนะครับ IGBT ก็ยิ่งต้องทำงานหนักมากขึ้นเพื่อที่จะ boost ให้แรงดันได้400โวลต์นั่นเองนะครับจากนะครับ200ไป400 ก็ ระดับหนึ่งแล้วนะครับ boost จาก 200 ไป 400 ทีนี้ถ้า boost จาก 100 ล่ะ100 โวลต์ไม่ทำงานนะครับเอาใหม่ไฮบริดนะครับมันจะเริ่มทำงานจริงจังเนี่ยตั้งแต่ 150 โวลต์ขึ้นไปนะครับ150 โวลต์ถึง 400 โวลต์ แน่นอนเห็นไหมจาก 200 ไป 400 เนี่ยมันก็ boost เยอะพอสมควรแล้ว ยิ่งแรงดันต่ำลงมันก็ระยะห่างมันมากขึ้น มันก็ยิ่งต้องทำงานหนักมากขึ้นเพื่อที่จะให้ได้แรงดัน 400 โวลต์ที่ตั้งโจทย์ไว้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เครื่องไฮบริดตระกูลไฮโวลต์เขาก็บอกอยู่ว่ามันเป็นไฮโวลต์เพราะฉะนั้นก็ต่อแรงดันสูงเข้าไว้เครื่องจะทำงานได้ดีกว่าเสถียรกว่า แล้วก็ทำงานเบากว่าต่อแรงดันน้อยๆ นั่นเองนะครับนี่เป็นเหตุผลว่าผมเคยแนะนำแล้วทำไมเครื่องไฮบริดตระกูลไฮโวลต์ไม่แนะนำให้ต่อแค่ 4-5 แผง ให้ต่อ 6 7 8 แผงขึ้นไปนั่นเองนะครับแถมนิดนึงนะครับ หลักการทำงานของวงจรเนี้ยนะครับมันเป็นการ boost ขึ้นเป็น step up อย่างเดียว ไม่ได้ step down เพราะฉะนั้นนะครับถ้าแรงดันต่ำกว่านะครับถ้าแรงดันต่ำกว่า 400 โวลต์นะครับ IGBT จะทำงาน แต่ถ้าแรงดัน Input มาเกิน 400 โวลต์ IGBT นะครับแทบจะไม่ได้ทำงานเลย โดยหลักการของวงจรเห็นไหมนะครับขั้วลบนี่มันยิงตรงออก output เลย ส่วนขั้วบวกนะครับมันก็จะผ่านขดลวด L แล้วก็ผ่าน IGBT ผ่านไดโอดออก output นะครับดังวงจรเนี้ยนะครับถ้าใครมองวงจรออกก็คือว่า IGBT ก็จะทำงานก็ต่อเมื่อแรงดันมันไม่ถึง 400 โวลต์ ถ้าเรา Input นะครับถ้าเรา Input เนี่ยมานะครับมากกว่า 400 โวลต์ นะครับ มากกว่า 400 โวลต์ขึ้นไป IGBT จะไม่ได้ทำงาน เพราะโจทย์มันต้องการแค่ 400 โวลต์ สมมุติว่าคนป้อนมา 450 โวลต์ 450 โวลต์ มันก็ทะลุออก output เลย โดยที่ IGBT แทบจะไม่ได้ทำงานนะครับ นี่เห็นไหม โดยหลักการทำงานวงจรแค่นี้ ผ่านออกทะลุออกนี่เลยนะครับ เพราะว่ามันเกินแล้วนี่นะครับ แรงดัน Input เข้ามา มันก็เกิน 400 โวลต์แล้วมันทะลุออกเลย ไม่จำเป็นต้อง boost ไม่จำเป็นต้องสวิตช์เพราะว่ามันเกินมาแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เครื่องไฮบริดตระกูลไฮโวลต์ถ้าต่อแรงดันได้มากกว่า 400 โวลต์ IGBT จะแทบไม่ได้ทำงานเลย จะทำงานน้อยมาก เพราะฉะนั้นนะครับต่อแรงดันสูงเข้าไว้เป็นดี ถ้าตระกูลไฮโวลต์นะครับ แน่นอนนะครับ เดี๋ยวมีคนมาบอกอีก โอ้ ต่อแรงดันสูงอันตรายนู่นนี่นั่น เดี๋ยวเอาหลักการทำงานของวงจรก่อน อย่าเพิ่งมาดราม่าว่าเอ้ยต่อแรงดันสูงมันอันตรายเดี๋ยวไฟไหม้นู่นนี่นั่น อันนั้นมันเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวประเด็นเนี้ยเอาเรื่องการทำงานของวงจรซะก่อนนะครับ ต่อมาเกิน 400 โวลต์นะครับ IGBT แทบจะไม่ทำงานเลย เพราะฉะนั้นต่อสูงไว้เป็นดีถ้าเป็นตระกูลเครื่องไฮบริดไฮโวลต์นะครับ ทีนี้ว่านะครับ Inverter พวกนี้นะครับ มันพังได้ยังไงถ้าต่อแรงดันน้อยๆอย่างที่บอกยิ่งต่อแรงดัน Input น้อย IGBT ก็ยิ่งจะทำงานมากขึ้นแต่นะครับถึงแม้ IGBT จะทำงานมากขึ้นในวงจรมันจะมีตัวที่เรียกว่าเซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับเซ็นเซอร์ตรงนี้มันจะคอยตรวจสอบอุณหภูมิของ IGBT นะครับเพราะว่าเซ็นเซอร์ตรงนี้อย่างตัวจริงก็คือตรงนี้เห็นไหม เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิมันก็ติดอยู่กับ heatsink ซึ่ง IGBT เนี่ยมันก็แปะอยู่กับ heatsink เห็นไหม IGBT 2 ตัวไดโอด1ตัวนะครับเมื่อ IGBT มีอุณหภูมิสูงขึ้น นะครับเซ็นเซอร์มันก็จะรายงานไปสู่บอร์ด MCU หรือบอร์ด control อยู่ดีเพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าจะต่อแผงมากแผงน้อยต่อแรงดันน้อย มันก็ไม่ควรที่จะทำให้เครื่องพังได้ถ้าเครื่องนั้นๆนะครับมีคุณภาพที่ดีมากพอนะครับอย่างที่ผมย้ำอยู่เสมอเครื่องไฮบริดที่ตระกูลหมื่นกว่าบาทเนี่ยไม่ได้ดูถูกนะแต่ว่ามันใช้งานได้แต่ว่าจะหวังคุณภาพแบบเป๊ะๆว่าตรวจสอบอุณหภูมินู่นนี่นั่น protection หรูหราหมาเห่าขั้นเทพมันก็คงไม่ใช่นะครับเครื่องราคาหมื่นกว่าบาทเนี่ยนะครับหมื่นกว่าบาท 20,000นะครับพี่จีนเข้ามาถล่มตลาดนะครับทำให้ เครื่องที่คุณภาพดีๆเนี่ยหลายๆแบรนด์หลายๆรุ่นเท่าที่ผมเคยรู้จักพวกมัดพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ล้มหายตายจากไปกันเยอะเพราะว่าสู้ราคาพี่จีนไม่ไหวทีนี้พี่จีนทำมานะครับแน่นอนว่าทุกวันเนี่ยมันพี่จีนหมดแล้วแหละนะครับแต่มันก็มีหลายเกรดแต่เกรดที่คนใช้เยอะๆเนี่ยหมื่นกว่าบาท 20,000นะครับมันเป็นงาน OEM ซะส่วนใหญ่งานก๊อปต่อกันมานะครับทำมาขายเพราะฉะนั้นมัน ราคาหมื่นกว่าบาท 20,000 ทำ Inverter 5 กิโลวัตต์ได้แค่นี้มันก็หรูหราหมาเห่าแล้วไม่ต้องไปหวังพึ่งระบบ protection ต่างๆนานาทั้งที่ความจริงแล้วนะครับเมื่อ IGBT ร้อนอุณหภูมิสูงขึ้นเซ็นเซอร์ก็มีตรวจสอบอยู่เซ็นเซอร์ตรวจสอบว่าอุณหภูมิสูงขึ้นมันก็ควรที่จะสั่ง IGBT หยุดทำงานหรือทำงานน้อยลงเพื่อให้อุณหภูมิมันกลับมาปกติโดยความจริงมันควรที่จะเป็นอย่างนั้นนะครับพูดง่ายๆว่าต่อยังไงเครื่องก็ไม่ควรที่จะพังแต่ก็อย่างที่บอกนะครับคุณภาพตามราคานะเขาทำราคามาแข่งกันเยอะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องความแม่นยำของระบบตรวจสอบอุณหภูมิหรือระบบ protection หลายๆอย่างเขาก็อาจจะไม่ได้ Q&A QC อะไรเยอะแยะมากมายอาจจะไม่ได้แบบทดสอบแบบทุกอย่างก่อนที่วางขายนะครับเขาอาจจะต้นแบบมาตัวเดียวนะครับทดสอบผ่านแล้วก็คือทำต่อกันมาหลายๆตัวหลายๆหมื่นตัวอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเขาทำมาให้ใช้งานได้ใน5กิโลวัตต์3กิโลวัตต์เนี่ยในราคาหมื่นกว่าบาท 20,000 อันนี้ก็ถือว่า ดีมากพอแล้วนะครับเพราะถ้าจะทำให้ระบบ protection ต่างๆมันสมบูรณ์แบบต่อยังไงก็ไม่พังเนี่ยมันก็จะเป็นเครื่องตระกูลที่แพงๆ high-end ขึ้นไปเช่นพวกตระกูลหัวเว่ยหรือว่า TBB อะไรที่ว่าเครื่องระดับหลายๆหมื่นบาทนะครับพวกนั้นระบบ protection เขาจะต้องทดสอบหลายๆด่านหลายๆกระบวนการ ก่อนที่จะออกวางจำหน่ายให้ผู้คนซื้อมาใช้งานเขาจะต้องทดสอบกันค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเขาออก product มาออกแบบเครื่องมาเนี่ยเวลาเอามาจำหน่ายราคามันก็เลยต้องสูงขึ้นไปเพราะระบบ protection พวกนี้แหละกว่าเขาจะทดสอบเสร็จสมบูรณ์กว่าจะวางจำหน่ายได้ นะครับต้นทุนการทดสอบเท่าไหร่ต้นทุนฮาร์ดแวร์เท่าไหร่นะครับมันก็เลยราคาเครื่องมันก็เลยสูงนะครับพอสูงนะครับ คนส่วนมากก็จะไม่เลือกใช้คนส่วนมากก็จะเลือกเอาแค่ว่าหมื่นกว่าบาท 20,000 ซื้อง่ายขายคล่องพังก็ไม่เป็นไรซ่อมได้ก็ซ่อมซ่อมไม่ได้ก็ซื้อใหม่นะครับหมื่นกว่าบาท 20,000 มันซื้อง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะไม่ต้องไปหวังพึ่งระบบ protection อะไรมากมายขอแค่ว่า มีแบตเตอรี่เข้าจ่ายไฟเข้าแล้วมีไฟออกก็น่าจะหวังได้แค่นั้นก็พอนะครับเอาแค่ว่าใช้งานได้ปี 2 ปีไม่พังอันนี้ก็น่าจะผ่านแล้วในเกณฑ์ราคาหมื่นกว่าบาท 20,000 นะครับอันนี้เราไม่ได้มาบูลลี่ เครื่องราคาถูกเพราะว่าผมก็ใช้อยู่เหมือนกันนะครับเพียงแค่ว่ามาพูดให้เราต้องนึกย้อนถึงว่าเราซื้อมาราคาเท่าไหร่แล้วจะไปหวังให้มันทนทานเหมือนเครื่องราคา 4-5 หมื่นมันก็คงไม่ใช่นะครับ Inverter เนี่ยหลายแบรนด์หลายรุ่นที่มีราคาสูงๆอย่าถามผมนะเพราะว่าผมก็ไม่รู้จักนะครับผมก็จับเครื่องจีนทั่วไปเหมือนกันเล่นเครื่องจีนทั่วไปเพราะฉะนั้นเครื่อง high-end ที่ว่า แพงๆดีๆเนี่ยอะไรครับช่างผมก็ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้มันหลายยี่ห้อนะครับเท่าที่รู้ผ่านๆหูผ่านๆตาก็จะเป็นพวกตระกูลหัวเว่ยหรือ TBB ที่เคยจับมาเครื่องราคา 3-4 หมื่นบาท TBB นี่อึดจริงทนจริงนะครับนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราซื้อเครื่องหมื่นกว่าบาท 20,000 มาก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าถ้าเราซื้อเครื่องราคาประมาณนี้มาแล้วมันเป็นไฮบริดเกรดเริ่มต้นเพราะฉะนั้นนะครับเราไม่หวังประสิทธิภาพ 100% เราก็ให้ระวังตัวเราเองใช้ให้มันถูกวิธีมันก็ใช้งานได้เหมือนกันอย่างที่บอกนะครับถ้ารู้ว่าใช้โวลต์ต่ำ IGBT มันทำงานสูงแล้วระหว่างพึ่งระบบ protect ไม่ได้เราก็ให้ Input มาแรงดันเยอะๆไว้เพื่อที่จะให้ IGBT ตรงเนี้ย มันทำงานน้อยที่สุดเพื่อที่อายุการใช้งานมันจะยาวนานมากขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นคำแนะนำเล็กๆน้อยๆจากผมนะครับไม่ต้องเชื่อก็ได้นะครับ มันไม่มีถูกผิดนะเอามาอธิบายเอามาชี้แจงให้กันฟังนะครับเอามาแนะนำเป็นแนวทางให้กันฟังเพราะฉะนั้นนะครับข้อมูลในคลิปผิดพลาดประการใดผมพูดอะไรออกไปอาจจะไม่ถูกต้อง 100% ยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับยังไงก็ คงจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับดูว่าจะเอาเนื้อหาอะไรมาฝากกันอีกนะครับหากมีคำถามจากทางบ้านจาก FC แล้วเห็นว่ามี ประโยชน์ต่อส่วนรวมนะครับก็จะเอามาอัดคลิปให้ชมแบบนี้กันเรื่อยๆนะครับยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ